รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ และนี่คือรายการปริศนาร่างกาย รายการที่จะมาชวนน้องๆไขปริศนาต่างๆที่เกิดขึ้นกับร่างกาย เพราะว่าร่างกายของเรานะคะ มีความมหัศจรรย์และมีกลไกในการทำงานที่ซับซ้อนมากมายนั่นเองค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงของโปรดของน้องๆที่ชอบรับประทานกันแน่นอนค่ะว่า ต้องมีขนมหรือของหวานเป็นเมนูโปรดอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นไอศครีม ลูกอม ช็อกโกแลต หรือน้ำหวานต่างๆนะคะ แต่รู้ไหมคะว่าเมนูหวานแสนอร่อยเหล่านี้ค่ะ คือวายร้ายตัวสำคัญที่จะมาทำลายฟันสวยๆของน้องๆเลยนะคะ เหมือนที่เรามักได้ยินผู้ใหญ่หรือคุณพ่อคุณแม่พูดบ่อยๆนะคะว่า กินลูกอมมากๆเนี่ยเดี๋ยวก็ฟันผุนะ กินช็อกโกแลตมากๆ เดี๋ยวฟันจะผุเอานะ แหมแต่ละเมนูที่ห้ามทานทั้งหวานทั้งอร่อยทั้งนั้นเลยนี่คะ เพราะอะไรเมนูแสนหวานแสนอร่อยเหล่านี้ถึงทำให้ฟันของเราผุได้ล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามาไขปริศนาร่างกายไปพร้อมๆกันกับหัวข้อ ทำไมของหวานทำให้ฟันผุ ไปไขปริศนาร่างกายในหัวข้อนี้พร้อมๆกันค่ะ
โอ้โห ของน่าอร่อยทั้งนั้นเลย แต่ของหวานแสนอร่อยเหล่านี้ ต้องระวังให้ดีนะคะเด็กๆ เพราะถ้าหากรับประทานมากเกินไป น้ำตาลที่มีปริมาณมากในของหวานเหล่านี้ จะทำให้ฟันของเด็กๆผุได้นะคะ น้ำตาลทำให้ฟันของเราผุได้อย่างไร เด็กๆสงสัยใช่ไหมคะ นั่นก็เป็นเพราะว่า น้ำตาลเป็นอาหารโปรดของแบคทีเรีย ซึ่งแบคทีเรียนี่ล่ะค่ะ คือวายร้ายตัวฉกาจที่ทำให้ฟันผุ เมื่อแบคทีเรียเจอกับน้ำตาลในอาหาร และเครื่องดื่มต่างๆ จะสร้างสารเหนียวที่เกาะติดแน่นกับฟัน จากนั้นแบคทีเรียนี้จะเติบโตและเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็ว จนสารเหนียวมีขนาดใหญ่ กลายเป็นแผ่นคราบบนตัวฟัน หรือที่เรียกว่า คราบพลัคนั่นเองค่ะ จากนั้นแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในคราบพลัค ก็จะเปลี่ยนน้ำตาลให้กลายเป็นกรด ซึ่งกรดนี้เองจะทำลายชั้นเคลือบฟันของเด็กๆจนหมดสิ้น ต่อจากนั้น กรด ก็จะทำลายแคลเซียมภายในฟัน และทำให้ฟันเป็นรู หรือที่เรียกว่าฟันผุนั่นเอง การเกิดฟันผุในระยะแรก จะยังไม่มีอาการปวด เพราะเริ่มฟันผุที่ผิวเคลือบฟัน แต่เด็กๆอย่าชะล่าใจนะคะ เพราะเมื่อฟันผุลึกถึงเนื้อฟันแล้ว ก็จะมีอาการเสียวฟันเวลาทานของเย็นหรือร้อน และถ้าฟันผุลึกจนถึงโพรงประสาทฟัน ก็จะทำให้มีอาการปวดฟันมาก และเกิดติดเชื้อ ฝี หนองที่โพรงประสาทและรากฟันได้ค่ะ อาจต้องรักษารากฟัน หรือโดนถอนฟันออกได้เลยนะคะ นี่แหละ จึงเป็นสาเหตุว่า ทำไมกินของหวานถึงทำให้ฟันผุได้ยังไงล่ะคะ
เจ้าแบคทีเรียตัวร้ายที่ทำลายฟันของเราเนี่ยเขาชอบน้ำตาลนี่เองค่ะ แต่ว่าจะให้เรางดขนมหรือว่าของหวานแสนอร่อยไปเลยนะคะ ก็คงจะยากใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เรามีวิธีดูแลรักษาฟันอย่างไรที่สามารถทานของหวานหรือขนมได้โดยที่ไม่ทำให้ฟันเราผุบ้างไหมนะอะถ้าอย่างนั้นคุณหมอของเราเนี่ยต้องมีคำตอบหรือคำแนะนำดีๆแน่ๆเลยค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ
สมมติในกรณีของเด็กๆเนี่ยที่อาจจะเลี่ยงของหวานไม่ได้ คือที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือควรจะเลี่ยงของหวานให้ได้มากที่สุดเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันทำไม่ได้จริงๆอะนะคะ อย่างน้อยเนี่ยเด็กๆก็ควรจะทานรับประทานของหวานเนี่ย ที่มีความถี่ของการรับประทานน้อย เช่น อาจจะรับประทานในมื้ออาหาร เช้ากลางวันเย็น สมมติว่าทานอาหารคาวเสร็จแล้ว ก็อาจจะทานอาหารหวานตามเลย ไม่ควรจะรับประทานอาหารจุบจิบระหว่างมื้อมากนะคะ โดยเฉพาะถ้าเรายิ่งทานอาหารระหว่างมื้อที่เป็นของหวานมากๆเนี่ยในช่องปากของเราอ่ะก็จะเกิดกรดจากแบคทีเรียที่ไปย่อยสลายพวกน้ำตาลกับแป้งเนี่ยทำให้ในช่องปากของเราเนี่ยเกิดกรดตลอดเวลา ซึ่งก็จะมีผลทำให้ตัวฟันของเราเนี่ยได้รับกรดตลอด แล้วก็จะเกิดฟันผุได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ การแปรงฟันที่ถูกวิธีนะคะในที่นี้หมอขอแนะนำในกลุ่มเด็กโตนะคะ รวมถึงกลุ่มผู้ใหญ่นะคะ ที่สามารถใช้มือได้อย่างคล่องแคล่วกล้ามเนื้อมือแข็งแรงแล้วนะคะ เราจะเอียงขนแปรงเนี่ยอยู่ที่ตรงบริเวณขอบเหงือก ก็จะเอียงแปรงไปที่ขอบเหงือก แล้วก็ทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศากับผิวฟันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นวดเหงือกนิ่งๆอยู่กับที่นะคะ อาจจะนับหนึ่งถึงยี่สิบก็ได้ เสร็จแล้วเราก็จะปัดเป็นครึ่งวงกลม กรณีเป็นฟันบนแล้วก็ปัดลง กรณีเป็นฟันล่างแล้วก็ปัดขึ้นนะคะ โดยสิ่งที่มีความสำคัญก็คือระยะเวลาในการแปรงนะคะ จะต้องแปรงนานพอสมควร อย่างน้อยเนี่ยก็คือ สาม นาทีขึ้นไป การแปรงฟันควรจะใช้ร่วมกับยาสีฟันผสมฟลูออไรด์นะคะ เนื่องจากว่าฟลูออไรด์เนี่ยมีข้อดีก็คือมันสามารถจะเข้าไปซึมผ่านผิวฟัน ยิ่งกรณีที่ฟันที่เป็นฟันผุระยะแรกยังไม่มีรูที่ตัวฟันนะคะ ผิวฟันเนี่ยมันจะมีการถูกกัดกร่อนไป แต่ว่าผิวฟันยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าจะมีการถูกกระทบกระเทือนได้ง่าย และเกิดรูได้ง่าย กรณีนี้เนี่ยฟันผุประเภทนี้เนี่ยสามารถได้รับฟลูออไรด์เข้าไป แล้วก็จะทำให้ผิวฟันเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ควรจะใช้ไหมขัดฟันร่วมด้วย เนื่องจากว่าในตำแหน่งของบริเวณซอกฟันเนี่ยแปรงสีฟันย่อมเข้าไม่ถึงนะคะ ในเด็กที่อาจจะมีความถี่ของการเกิดฟันผุมากเนี่ยอาจจะแนะนำให้ใช้น้ำยาบ้วนปากผสมฟลูออไรด์ร่วมด้วยนะคะ โดยภายหลังการบ้วนเนี่ยเราจะไม่มีการบ้วนน้ำเปล่าตาม หรือว่าเราจะไม่มีการรับประทานอาหารใดๆตาม ซึ่งก็จะเป็นแบบเดียวกับการแปรงฟันนะคะ โดยเฉพาะในมื้อก่อนนอนเนี่ยเราภายหลังการแปรงฟันแล้วเนี่ยเราไม่ควรที่จะรับประทานอะไรตาม ในตอนกลางคืนที่เรานอนเนี่ยในช่องปากของเราจะไม่มีการไหลเวียนของน้ำลายมากมาย ไม่มีการพูดคุย ไม่มีการรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งจะมีผลทำให้ ถ้ามีกรดเกิดขึ้นเนี่ยกรดก็จะค้างอยู่ในช่องปาก เป็นเวลานานก็จะยิ่งทำให้เกิดฟันผุได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
ถ้าน้องๆอยากทานขนมหรือของหวานนะคะโดยที่ไม่ให้ทำร้ายฟันสวยๆของเราแล้วแล้วก็ก็ต้องฟังคำแนะนำของคุณหมอนะคะและก็นำไปปฏิบัติตามด้วยค่ะ น้องๆทางบ้านอยากจะให้เราไขปัญหาปริศนาร่างกายในเรื่องอะไรนะคะก็เขียนส่งมาได้เลยค่ะที่แฟนเพจรายการของเราตามนี้เลยนะคะ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการของเรารวมถึงดูรายการของเราย้อนหลังนะคะได้ตามนี้เลยค่ะ ส่วนตอนหน้าเราจะมาไขปริศนาร่างกายในเรื่องอะไรต้องติดตามชมกันให้ได้เลยนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะสวัสดีค่ะ